กวางตุ้งจ้ะ
น่ารักว่ะ
น่ารักน่ารักมากๆมินิเลย
เออ ทีนี้เลยว่ากวางตุ้งเหรอวะ
กินได้ ตัดรากออกกินได้เลย ขอบคุณค่ะ ผักจ้า ผักจ้า ห้าบาทจ้าผักอีตู่ ขอบคุณค่ะ จ้า หน่อไม้จ้า
ด้วยอ่ะก็ไปเลือก
ค่ะกินได้เลยจ้ะ แบบเป็นหน่ออย่างนี้เลย ใครชอบ
ยังมาที่ไปเลือกค่ะเรียกว่าไปเลือกแล้ววะ
จ้าเหมือนกันจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ
โหระพาแน่นอน
นั่นแหละ อันนี้ อันนี้บักอีตู อันนั้นโหระพา
เอาบอก อ่า
เอออันนี้กะเพรา
เราแช่ตู้เย็นไว้ดำๆไม่ได้เนาะ
โอ้บักอีตูเก็บยากยากว่าคือขนาดเขาเขาเขาก็เก็บออกจากต้นมาได้นะเออ
ขนาด ขนาดว่ายังก็ล่าง
เออ
แห้งล่างแห้งซ้ำ
อย่าล่างเด็ดขาดเลยแช่ไว้ย้ำที่กินค่อยลอกมาล่าง
แม่นบ่
อืม
ปวดโทษเนาะ
อืม
ใบกะเพราไปเอาไม่ดอก ไปเอาไปแล้วบอก เอาไม่ดอก
เอาเอาเอามาเอาดอกกระดอก อืม จ้า ยี่สิบบาทจ้ะ ยี่สิบห้า อืม หกสิบเจ็ดสิบห้าบาท เลือกเลยจ้า เอา ถึงแม่นบุญกระไดตุนกระได จ้าขอบคุณค่ะ
เท่าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ ทำไมสามหกสิบอันนี้สิบห้า
อันนี้คือเท่าไหร่เนี่ย
ยี่ห้า
นัวบ่
นัว
นัวใช่ไหม
ใช่ ใส่ไปน้ำกันแล้วเนาะ อันนี้เจ็ดสิบห้าร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เอ้ยที่มาที่ใส่ละบาทเนี่ย
เราจะมาซื้อให้ร้านบ่พอ ถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบห้าบาทจ้ะ ทางไหนไหม
ทำเองเหรอ
จ้ะ
อยากกลับ รับมา
ก็เขาทำขายประจำอยู่แล้วเอาลองเลยเชื่ออร่อย
ไม่ไม่ซื้อที่เกษตรอยู่
แป๊บ <laughs>
เห็นมีที่เกษตรอยู่